สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ขณะนี้เวลา เก้าโมงกว่าแล้วนะฮะ คลิปนี้จะถูกอัปโหลดขึ้นใน เที่ยงคืนวันที่ <coughs> วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เนื่องจากมีโปรแกรมฟุตบอล ACL Elite Cup ถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับ นัดที่ เจ็ด ระเบิดแข้งขึ้นของกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม B เขาระเบิดแข้งขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่วันจันทร์ที่ สาม และ สี่ และ ห้า ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ถึงคิวของกลุ่ม A บ้างนะครับ กลุ่ม A เนี่ย ก็จะอยู่ในละแวก ละแวกแถวๆ ประเทศไทยเราเนี่ยฮะมีญี่ปุ่นเอ่ยมีมาเลเซียเอ่ยมีจีนเอ่ยรวมทั้งประเทศไทยเรา มาฟาดแข่งในกลุ่ม A กัน นะครับนัดนี้เป็นนัดที่ เจ็ด นะครับ เอาลำดับที่ หนึ่งถึงแปด นะครับที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เราไปจับฉลากว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ กลุ่ม A นะครับวันนี้นะครับเซ็นทรัลโคลสนะครับอาจจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยะโฮจากมาเลเซียนะครับ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์เวลา สิบห้านาฬิกานี่ฟาดแข่งกันเลยนะครับอืม แล้วก็คู่ที่สองนะครับวิเซลโคเบะนะครับอ่าแชมป์จากญี่ปุ่นนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะไม่น่ามีปัญหานะครับที่เหล่านี้เข้ารอบอยู่แล้วแหละอย่างวิเซลโคเบะ กวางโจวมารินอสอะไรประมาณนี้เข้ารอบ เข้ารอบแน่ๆครับเพราะว่าแต้มแต้ม ขาดไปแล้วแหละโปฮังสตีลเลอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรครับคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ย เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วแหละก็จะรอดูว่าโปฮังสตีลเลอร์จะ เจ้าบ้านนี่จะทำได้จะทำแต้มขึ้นมาได้ไหมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทั้งวิเซลโคเบะแล้วก็ เซี่ยงไฮ้พอร์ต สิบเจ็ดนาฬิกาโปฮังสตีลเลอร์แล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่จากญี่ปุ่นแล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นกันนะครับ ซานตงไทซานนะครับ <coughs> สิบเก้านาฬิกานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกวางโจวเอเวอร์แกนนะครับ ก็ พูดถึงซานตงนี่ก็ยังมีสิทธิ์ ไล่จี้แต้มเข้าลำดับที่ แปดอยู่นะครับ ที่หกที่เจ็ดที่แปดเนี่ยต้องไล่ไล่ฟัดกันอยู่เจ็ด แปดถึงเก้าถึงสิบนะฮะต้องไล่ฟัดกันอยู่นะครับ เพราะว่าแต้มไม่หนีก็เลยก็มันหยดติ๋งๆเลยฮะ โยโกฮาม่ามารินอสไม่น่ามีปัญหาเข้ารอบแน่วันนี้เจอกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับ เซินหัวเนี่ย ต้องถูกบังคับให้มีแต้มเลยนะครับเนี่ย ในสองนัดที่เหลือเนี่ยต้องถูกบังคับให้มีแต้มเลยนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง <laughs> ไม่เสมอก็ชนะหมายถึงอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเจอโยโกฮาม่ามารินอสเนี่ยงานจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าทางนั้น มีสิบสามแต้มแล้วลอยลำไปแล้วแหละแต่ไม่แน่ใจว่าจะเก็บจะเก็บแรงไว้นัดเปิดสนามของ เจลีกหนึ่งหรือเปล่านะครับเจลีกก็จะระเบิดแข้งขึ้นในวันที่สิบสี่ วันที่สิบหกมั้งครับสิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยที่จะถึงนี้นะครับ ตรงกับวันที่สิบสองนะครับโยโกฮาม่าแมรินอสนะครับสิบสองตรงกับวันพุธนะครับเช่นเดียวกันกับ ที่ช้างอารีนาสเตเดียมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุนซานฮุนไดต้องต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับนี่ก็ถูกบังคับนะฮะให้มีแต้มทางใดทางหนึ่งระหว่างชนะหรือเสมอแล้วต้องต้องทำให้ได้ครับ ไม่งั้นเสี่ยงโอกาสจะหลุดวงโคจร ในลำดับที่ที่เจ็ดที่แปดได้เลยนะครับ ก็เชียร์บุรีรัมย์ครับให้เข้ารอบนะครับเพื่อ ภาพรวมของไทยลีกจะได้เป็นตัวแทนเข้าไปเยอะๆนะครับเข้าไปในรอบอัตโนมัติไม่ต้องไปเพย์ออฟให้วุ่นวายครับ เมื่อไหร่เพย์ออฟโอ้โหเสียวไส้อะเต็มที่อยากให้อัตโนมัติแล้วก็ไปว่ากันเลยเออสักสองทีมอะไรนี่กำลังดีอะไรมาตัวแทนจากไทยลีกเรา ครับณขณะนี้หนึ่งในนั้นเนี่ย หนึ่งในนั้นที่กำลังวาดเส้นทางอยู่ก็คือบุรีรัมย์นะครับขอให้ได้เข้ารอบ สิบหกทีมนะครับและเข้ารอบแปดให้ได้นะครับอืมเพื่อให้มีเปอร์เซ็นต์ค่าสัมประสิทธิ์ตอนนี้เราค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกเราอยู่อันดับที่แปดนะครับยังเท่าเดิมอยู่ ก็ยังให้อันดับที่ห้าที่หกอะไรไปประมาณนั้นแหละ อันดับที่หนึ่งก็ยังเป็นยังเป็น ทางญี่ปุ่นอยู่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรประมาณนี้ เกาหลีใต้ถ้าพูดถึงระบบเศรษฐกิจของทางฟุตบอลเนี่ย เป็นรองไทยลีกนะครับอืมเป็นรองไทยลีกทางไทยลีกเนี่ยยัง ยังยังแพงกว่าเลยอะไรประมาณนี้ ที่ที่เกาหลีใต้เหมือนเขาซื้อลิขสิทธิ์จากไทยลีกไปถ่ายทอดทางนู้นด้วยถ่ายทอดทาง YouTube เหมือน บี จี Sport ที่ ไปเอาทางเจลีกมาสมมตินะครับเออเอามาอะไรประมาณนี้แหละ ก็ ก็ขอให้บุรีรัมย์นะครับทำทำโปรไฟล์ให้เข้ารอบแปดรอบสี่ให้ได้ครับอืมอ่ะ ติดตามรับชมรับเชียร์นะครับช่วงอาทิตย์นี้ทัวร์นาเมนต์จะเยอะมากเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็นี่แหละฮะ ACL ถ้วยใหญ่ของ ของบอลสโมสรจากทางเอเชียนะครับมาวัดกันว่าใครจะได้เข้ารอบสิบหกทีม อ่ะโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ